ออกมาแล้ว ของสปป.ลาว นะครับ
ออก มาแล้
ออกมาเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องคู่ชิงอันดับที่3เรือประเภทไม่เกิน12ฝีพายออกมาขณะนี้คุณหมอดูว่าคู่นี้ยังว่าใครจะครองใครจะได้แชมป์อันดับที่3ไปของอาจไล่บนไล่บี้ขยี้กันมาอยู่ขณะนี้ดูว่าใครจะหนีใครจะอยู่ใครจะอยู่ใครจะไปไล่บี้ขยี้กันมาหัวเลยยังคู่ขี้ยังสูสีดูไม่ออกบอกไม่ได้เพราะว่าคนบางโว้ย
ว เอาละเว้ยชัยอนันต์ชัยอนันต์นาวาบอกว่าจะหนีมานิดๆเหลือบล้ำมานิดๆจากแรงกันขึ้นมาอยู่ร่องน้ำแดงชัยอนันต์เหลือบมานิดๆกี้มาติดๆพอ หลวงพ่อก็มังเกขึ้นมาแล้วน้ำเงินมาไล่กันขึ้นมาอยู่ร่องน้ำน้ำเงินอยู่ฝั่งท่านผู้ชมยังไล่กันขึ้นมาอยู่แม่คนละใบสองใบจับกันขึ้นมาซัดกันขึ้นมาซัดกันขึ้นมา
เอาละเว้ยเอาละเว้ยคู่ขี้สูสีและคู่จริงอันดับที่3ร่องน้ำสีแดงชัยอนันต์นาวาชัยอนันต์นาวาก็พายแรงกดแรงแล้วกดแรงจะแสงอยู่ขณะนี้ดูว่าชัยอนันต์จะหนีแล้วปลอดภัยไม่เจอกับพรพ่อสมหวังพรพ่อสมหวังก็มาไล่บี้ไล่บี้ไล่ขยี้กันมาอยู่บอกว่าใกล้จะถึงครึ่งทางแล้วอยู่ขณะนี้หัวเรือเท่ากันแล้วเว้ย
เอาเลยเว้ยตอนนี้ทางยังเหลืออยู่ยาวไกลยังไล่กันขึ้นมาอยู่หัวเรือเท่ากันแล้วยังนัวเนี่ยนัวเนี่ยนัวเนี่ยเหมือนผัวเมียตีกันอยู่ในมุ้งปิงไปวิ่งมาเหมือนกับปิ้งกล้วยไล่บนที่ชัยอนันต์ชัยอนันต์นาวาจะหนีรอดปลอดภัยได้หรือไม่ได้
ได้หรือไม่ได้ดูลักษณะนี้เอากันจริงไหมบอกว่าชิงที่3เพราะเงินรางวัลมันต่างกันเว้ยเงินรางวัลมันต่างกันขนาดดูว่าก็ดูแข่งอันดับที่3ก็จะได้ 11,000 บาทใครได้อันที่4ก็ 10,000 บาทไล่บี้ไล่บี้ไล่ขยี้กันหมาอยู่ไว้เริ่มจะตะคุบกันแล้วบอกว่าต่างคนต่างอัดต่างคนต่างวัดดูบอกว่าชัยอนันต์จะหนีชัยอนันต์จะหนีพอหลวงพ่อสมหวังใจบี้บี้จี้จี้ขึ้นมาจะทันแล้วเว้ย
เอาเลยพอหลวงว่าตัวว่าขอได้ก็ได้จะแซงได้หรือไม่ว่าไงโชว์อนันต์ชัยอนันต์ว่าจะหนีรอดปลอดภัยได้เลยสมบัติ สมบัติ
เอาละไว้พอใจอนันต์ไล่บี้ขึ้นมาหลวงพ่อสมหวังไล่จี้มันจะทัน
สมบัติ
จะคุบกันแล้วเว้ยพออนันต์
สมบัติ
อนันต์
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 เข้าเส้นชัย
แม่
โอ้โหสุดยอดเลยโอ้
สุดยอดครับน้องคู่เอกครับปรบมือดังๆให้กำลังใจดีเลยทั้งสองลำครับพี่น้องครับ
โอ้โห
ผลการตัดสิน
ผู้ใด
เรือคู่ชิงอันดับที่3ระหว่างเรือ ร่องน้ำสีแดงชัยอนันต์นาวาพบกับเรือร่องน้ำสีน้ำเงินพร หลวงพ่อสมหวัง เรือที่ชนะเที่ยวนี้ได้แก่เรือร่องน้ำสี
น้ำเงิน
พร หลวงพ่อสมหวังครับครองอันดับที่3ครับปีนี้ พร้อมเงินรางวัล 11,000 บาทครับ
โอ้